เป็นกันไหม ซื้อ filling ช็อกโกแลตยี่ห้ออะไรก็ไม่ถูกใจสักที วันนี้มาทำ filling ช็อกโกแลตง่ายๆ รสชาติเข้มข้นมาก และใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเองค่ะ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะ เริ่มจากเตรียมหม้อหนาๆไว้ก่อนเลย จากนั้นก็ใส่นมสดรสจืดและน้ำสะอาดลงไป ต่อจากนั้นก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงโกโก้ทิวลิป ใครมีสีเข้มก็ใช้สีเข้มนะคะ แต่ถ้าใครมีสีมาตรฐานให้ใช้สีมาตรฐาน สีจะอ่อนสวยกว่าค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผงวานิลา หรือใครมีเป็นกลิ่นวานิลาแบบน้ำก็ใช้ได้เลยนะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ จริงๆ สูตรเนี้ยลินเคยลงไว้ให้แล้วนะเมื่อนานมากแล้วรอบนึง แต่ว่าอันเนี้ยมีปรับสูตรเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีเนื้อสัมผัสที่เนียนละมุนและเวลาบีบนะคะ เขาจะมีความเงาสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็ให้นำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟในอุณหภูมิกลางค่อนอ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ง่ายค่ะ คอยกวนเขาตลอดเลยนะ ให้ถึงก้นหม้อเลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นานไม่เกินห้านาทีอะค่ะ เมื่อแป้งข้าวโพดเขาสุกอะเขาก็จะมีความหนืดข้นขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นรอยตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ ให้รีบปิดไฟเลยค่ะ กวนต่ออีกประมาณหนึ่งนาที จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เนยสดเค็มกับดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ทิวลิปลงไปนะคะ แนะนำว่าถ้าใครเอาช็อกโกแลตไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก่อนใช้ให้เอาออกมาไว้อุณหภูมิห้องสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะ เขาจะได้ตัดออกง่ายๆ แต่ว่าอันเนี้ยพอลินเอาออกมาจากตู้เย็นก็คือเอามาใช้เลย ก็เลยต้องขูดๆออกมาใช้นะคะ ไม่งั้นมันตัดไม่ได้แข็งมาก ใส่ลงไปพร้อมเนยสดเลยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เนื้อเขาเนียนเข้ากัน แล้วก็ทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ นี่ซอสของเราก็เสร็จแล้วนะทุกคน คือเข้มข้นมาก เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถุงบีบนะคะ ใครจะใช้หัวบีบหรือไม่ใช้ก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีถุงบีบก็ใช้ถุงแกงธรรมดาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณสองชั่วโมง ไม่งั้นอ่ะ ถ้าสมมุติเรานำมาบีบลงตัวขนมเลยอ่ะ เขาจะเหลวจนเกินไปนะคะ ทำให้บีบออกมาเราไม่สวยเนาะ แต่ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาบีบอ่ะ เขาจะเซ็ตตัวมากยิ่งขึ้น ทำให้เวลาเราบีบอ่ะ มันเป็นทรงสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่เหลวจนเกินไปเนาะ ตอนนี้ก็ครบสองชั่วโมงแล้ว นำมาบีบลงขนมได้เลย เห็นไหมเขาก็จะมีความอยู่ตัว เนียนเงาสวยแบบนี้เลย วันนี้ลินทำนามะช็อกโกแลตนะคะ ก็เลยเอามาแต่งหน้าสักหน่อย กินรวมกันคือช็อกโกแลต ช็อกโกแลตฟินมากทุกคน คือสูตรเนี้ยมันไม่ได้หวานเลี่ยนนะทุกคน คือมันจะออกแบบ dark ๆเลยอะ ถ้าใครชอบกินแบบดาร์กช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย สูตรเนี้ยถูกใจแน่นอน อยากให้จานดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น แต่ว่าวันนี้ไม่มีผลไม้สด ก็จัดสตรอเบอรี่กับกล้วย freeze dry มาตกแต่งจานสักเล็กน้อยนะคะ สตรอเบอรี่กรอบเปรี้ยวๆ เจอกับคอฟเฟิลช็อกโกแลตก็เข้ากันดีเหมือนกันนะเนี่ย ซอสช็อกโกแลตตัวนี้นะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้นานถึง สอง สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความเย็นในตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็เก็บใส่ช่อง freeze ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ถ้าใครกำลังหาสูตรช็อกโกแลตที่อร่อยเข้มข้นลงตัวแบบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ฝากกดใจ กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลีนด้วยนะ